สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ตอนนี้ พาเพื่อนๆมาดู ขั้นตอนการรองไข่นะครับขั้นตอนนี้ ก็คืออยากให้ดูให้เห็นกันจะๆไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หยกเทียนเล่อฟาร์ม ที่เคยมาถ่ายให้ดูมันมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าเวลามันมันลงไข่นะครับ ก็จะให้ชมกัน ค่อยๆชมกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมก็ ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับพ่อ แล้วผมก็จะขออนุญาตคุยเป็นภาษาพื้นบ้านภาษาอีสานนะครับ ว่า เนี่ยครับ ให้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคุยครับ
ลงพอเจอ
อ่า โอเคเดี๋ยวนี้นี่นี่บ่อแรกนะครับ
เกือบ
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกบ่อหนึ่งครับผม ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมก็ คือเก่ามาก็พอ มากับเต่าพ่อเนี่ยเต่าพ่อผมอยู่เนี่ย เต่าพ่อ ไว้ยังไงเฮา
เออ นะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
ตอนตอนมัน ลงไข่
อืม
เขา ตัวหน่อยตัวหลายจังได
เพราะว่าแบบ เวลาขายเพิ่นก็ใจเขาใจเขาใจเฮาเนาะคนเลี้ยงแมงคือกันก็ ว่าโตหนากันหนา โตบางก็ สิเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังเนาะ
อืมก็เบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา
อืม เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เนี่ย เดี๋ยวให้เฉพาะพาไปเปิดบ่อนี่เพิ่นเบิ่งนะ
คือ คือซื้อไข่ไปจากนี้แล้วบ่ผิดหวัง
ครับ เพราะว่าคนเลี้ยงคือกัน ขันเดียวผมก็ส่งครับผมเข้าใจเลย
อืม
เนี่ย จะให้เบิ่งเอาโลดครับ
นี่มันกำลังลงครับ
เนี่ย
ตอนหัวค่ำ
เพิ่งลองมื้อนี้ครับ
กำลังทยอยลง
เราเฮาลองเฮาสิลองจังได
ซึ่ง ซึ่งเราลง ตอนเขาแรง
เอารอบเดียวเนาะ
รอบเดียวคือ
เอาให้มันแน่นเลย
ทอดแจ้ง
ให้ไข่ไข่แน่น
แจ้งกินที่เดียวเลย
ให้เข้าเจ้าดีซื้อซื้อเฮาไปอ่ะ ซื้อให้เฮาไปให้เพิ่นได้ไปไปต่อของเพิ่นได้
อืม คือบ่ผิดหวัง
อืม เพราะว่าจริงๆนะมัน ถ้าอยากให้มันอยู่ใกล้ๆมันรับมาเบิ่งเอาโลด มาเบิงมาเบิงของแท้เลยครับ เนี่ย ที่ผมเคยทายๆเบิงคือว่ามันมันบ่ค่อยขึ้นหรอกครับผมก็บ่ฮู้สาเหตุว่ามันเป็นหยังมันมันบ่ค่อยขึ้น แต่ช่วงมันสิไข่เนี่ยมันสิขึ้นมาจังซี่ล่ะครับ
โค้งนี่มันสิ
เนี่ย
สิระแวง
ครับ ตื่นตกใจนั่นบอกว่า
ตกใจง่าย
อืม เนี่ยพ่อบอก
บ่คือจิ้งหรีดเด้นี่จิ้งหรีดนี่มัน
ชุดนี้ ชุดที่เขาขายไปรอบที่แล้วเดี๋ยวพาเพิ่นมาเบิ่งชุดนี้ก่อน เบิ่งข้อกันก็ได้ อืมคือมืดแท้ไฟมันขาดอีกแล้ว
อืม
ไฟก็ขาดดูดูพี่น้อง
แล้วก็ ตรงนี้ละ
ข้อไหน
อืม
ข้อนี้เนาะ มันโตน้อยอยู่มันมันยังบ่ค่อยทันปานใดหรอกครับ มันก็ที่หนาอยู่คือตอนที่อยู่ในกล่องสมาร์ทบอร์ดที่ผมไม่เคยถ่ายเบิ่ง แต่ถามว่ามันบางบ่มันบ่บางหรอกครับถึงเวลามันโตใหญ่ขึ้นมานี่
ใหญ่ขึ้นมากกันแน่นเรา
โอ้แน่นแน่นครับ เนี่ย คลิปนี้
พอเฮานะตั้งแต่ที่แรก ใหญ่ขึ้นมามันสิ แออัดกัน
อืมคลิปนี้มีมีมีคนคุยนำเออผมบ่ค่อยตื่นกล้องปานใด คลิปที่ผ่านๆมาผมมีอาการตื่นกล้องอยู่ครับเพราะว่า ผมผมเว้าผู้เดียวผมบ่ค่อยถนัดเว้าผู้เดียวปานใด แต่ ปรับโตได้ครับ นี่เด้ นี่เด้บ่เปิดให้เพิ่นเบิ่งนะเนี่ยกล้อง มันบ่เป็นกล้องดอกมันเป็นบ่อน่ะ
บ่ใหญ่ครับ
เนี่ยครับ เนี่ย แต่พอเปิดให้อ้าวเบิ่งมาโลด
นี่กำลังลงเพื่อน
โอ้พี่น้องหลายเด้อผมผมบอกเลยว่าหลายแน่นอน
ท้ายลำช่องกลาง
อืม
มันสิออกไปอยู่ร่วงกลาง
อืมช่วงกลางมันก็แล่นเหรียญแล่นจับคู่กันอยู่
เอ๊ะ อืม
แต่ชุดที่มันบ่ไหวแล้วมันก็คือแบบ
คือ
หนักหนักหน่วงแล้ว
คือมันเต็มที่แล้ว
เออเนี่ยก็เบิ่ง
อายุของมันได้แล้วครับ
แต่ก็ ผมสิเว้าภาษานี่แหละครับเพราะมันเป็นภาษาที่ผมถนัดที่สุดแล้ว เนี่ย มันทุกถาดเลยครับเพราะมันว่าผมตั้งใจที่ไปถ่ายหม่องใดที่ว่ามันลงหลายลงหน่อยผมก็ไล่ทายถึงแต่บอแรกให้เบิ่งแล้วว่า มันซ้ำไหนนี่กับบอบอที่สอง ซ้ำนี่ครับ
นี่แล้วครับแนวทาง
อืม
พี่น้องสนใจ
โอเคบ่ปิดบอก่อน
อยาก อ่า
เดี๋ยวมันดีออก อ่ะ
อ่า
นี่อีกบองครับ
ตอนนี้คือว่าหนาเรื่อง
อันนี้บอที่สาม เนี่ย
อ๋อมันก็เลิกกลางๆอืม
นี่ครับ กลางๆมันก็แล้ว
อืม
มันแลนกำลังห่าวเลยครับ พอมันมี มันมีซุมซุมคนที่เขาเคยเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วเขาอยากเลี้ยงจิ้งโกง แต่เขาว่ามันมีปัญหาเรื่องพวกขาหลุดเรื่องตายเนี่ยพอพอคิดไว้จังได
อ๋อมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติ คือกันนะ ถ้าอากาศร้อนไป มันก็สิทำให้ขาหลุดขา
อืม
นั่นเป็นธรรมดา
แต่ผมคิด ผมคิดอีกอย่างเด้ผมบ่ได้คิดแบบพอผมคิดว่า มันเป็น อีหยังที่มันยากๆเนี่ยมัน ท้าทายเด้ท้าทายอยากให้ลองว่าเออเอ้า คนอื่นเขาเลี้ยงได้เฮาคือเลี้ยงบ่ได้ ก็คือที่มาเห็น มาเห็นฟาร์มผมเนี่ยครับว่าเอ้าผมเป็นหยังคือเลี้ยงได้คุณคือเลี้ยงบ่ได้ มันเป็นความท้าทายเด้ครับทั้งๆที่คุณเคยเลี้ยงจิ้งหรีดมาก่อน แล้ว ที่ผมบอกจังซี่เพราะ บ่แม่นอิหยังหรอกครับผมอยากให้ ให้เลี้ยงได้หลายที่สุดเลยครับให้ ให้คนที่สั่งไข่จากผมเนี่ย เลี้ยงได้ เลี้ยงแล้วก็ เลี้ยงผ่านพร้อม ผมสิดีใจนำเลยครับเพราะว่า ผมสิบ่บ่ได้มีหยังที่มาต้องไปกัก
มัน
ไปกักไปอิหยังกันหรอกครับมีสูตรอิหยังเทคนิคก็สิบอกกันเบิดเลย
มีกับการดูแลอีกอย่างหนึ่งเรา
เนี่ย ฟังแล้วพอมันบอกมา
ดูแลมันให้ดี
ครับ
มันก็ เดี๋ยวเราสิเลี้ยงไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้โอ้
โดยที่ว่าบ่ดูแลให้เหี่ยแล้วก็แล้วบ่แม่นเนาะ ความสะอาดอิหยังสารพัดสารเพ
นี่
ต้องทำให้มัน
เนี่ยครับ
โป่งนี่มัน
อันนี้คือข้างล่าง
มันสิมักสะอาด
ครับ โอ้ย
คอกมันก็ต้องให้เอี่ยม
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งครับเนี่ย
มันมันสิ
ผมรอมื้อนี้มาโดนแล้ว
ถ้าเรา อืมปล่อยสกปรกมันก็สิติดเชื้อ
รออยากให้มาเบิ่ง
อืม
รออยากให้มาเบิ่งคือกันครับเพราะว่าผมก็ ถามว่ามีปัญหาบ่มันก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันต้องค่อยๆแก้ไปเด้ ถ้าเราแก้วิธีเก่า ผลลัพธ์เราก็สิได้แบบเก่าเด้ครับ ก็คือบาง บางเทื่อนี่เราเราเลี้ยง เราคิดหลายเกินไปเด้ครับเราไปทดลองสูตรนั่นสูตรนี้ เราลองลองย้อนกลับไปตรงที่แบบ เราเลี้ยงแต่ก่อนเนี่ยครับ มันเลี้ยงเอ้ามันคือผ่าน เขาบ่ได้คิดอิหยังหลายเอ้าเลี้ยงโอ้คือได้หลายแท้ เออนั่นแหละครับคือ back to basic ครับกลับไปจุดเริ่มต้นครับ ผมก็จักสิว่าจั่งใดดอกผมก็บ่แม่นนักวิชาการเนาะ ผมก็ อาศัยว่ามาเบิ่งแหน่ช่วงที่มัน เกิดวิกฤตเกิดปัญหา
หรือว่า เรื่องไหนต้องมีก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับนี่แหละครับสพเพิ่นก็บอก เพิ่นเพิ่นเป็นคนดูแลมาก่อนผมผมเพิ่งเข้ามา แต่ผมบ่ค่อยถนัดทางนี้ผมถนัดทางการตลาดมากกว่า แต่ถ้ามีปัญหาผมก็สิเข้ามาเบิ่งว่ามันปัญหามันเป็นจากอิหยัง มันต้องมันต้องได้รับการแก้ครับพอมาเปิดบ่อนี่ดู โอ้บ่อนี่ก็หลายเด้ หนึ่งเมื่อกี้เขาเปิด หนึ่งสองสาม สี่ นี่บ่อที่ห้าครับ โอ้คลิปคือสิยาวแต่ว่า นี่ครับบ่อที่ห้า เนี่ย บ่ต้องมีการเฟกเลย ให้เบิ่งกันจะๆสดๆนี่
เบิ่งข้างล่าง
ถาดนี้เป็นถาดใหญ่ครับ ถาดใหญ่เลยครับ ผมก็เข้าใจอยู่ครับว่า คนที่เพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีดหรือหรือว่าเลี้ยงสดิ้งเนี่ยเพิ่นก็ มีค่าใช้จ่ายเนาะ แต่มาลองเลี้ยงตัวนี้เบิ่งเด้อครับเด้อ ราคามันดีกว่า เนี่ยครับ มันยังบ่ทันได้ ให้รุ่น รุ่นที่มันแก่เพราะว่ามันอยากเฝ้าวางไข่แล้วรุ่นนี้มันก็ต้องเตรียมจ้องแล้วคืนนี้ก็คือ เต็มที่แล้วครับ นี่ครับ สำหรับรอบนี้ห้าสิบขันที่ ที่เอาแบบเน้นๆนะครับห้าสิบขันก็คือมี เพื่อเก็บโต๊ะไว้อีกนิดหน่อยครับบ่ได้หลายดอก ห้าสิบขันนี่คือเต็มแล้ว แต่ว่าชุดนี้ แมงโตมันหลายอีหลีก็เลยเพื่อเก็บตกไว้เพื่อพี่น้องคนใด ที่อยากได้ก็ ยังพอพอมีอยู่ครับเก็บตกก็คือลองมือนี้มือเดียว เพราะว่าโตมันแน่นอีหลี
เอาละ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผม หยกเทียนเล่อฟาร์มครับช่องของ ลุงแก้ว Channel นะครับ เป็นพันธมิตรเป็นช่องพันธมิตรคู่กันครับ ฝาก กดติดตามเพื่อนน้ำ โอเคครับขอบคุณหลายๆเลยครับที่เขามาเบิ่งครับสวัสดีครับผม